เวลาที่คุณออกจากร่างเนี่ยร่างก็อยู่ส่วนร่างแต่ว่าจิตของคุณเนี่ยลอยไปอยู่อีกภพหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่
เล่าให้ฟังได้ไหมครับว่าภพนั้นเนี่ยเป็นยังไงคุณสัมผัสอะไรคุณเห็นอะไร
ก็เห็นแต่ความว่างที่มืด
ครับ
แล้วก็มีเสียงคนคุย
อืม
เขาบอกชื่อเลย ชื่อซูด
อืม
คนหนึ่งชื่อซูด คนหนึ่งชื่อโพไซดอน
อืม
คนหนึ่งชื่อยูโร
อืม
สามคน
ทั้งทั้งหมดนี้คือเทพเจ้าจากจากตำนานกรีก
ใช่
คุณได้ไม่ไม่เห็นตัวตนท่านแต่ว่าได้ยินเสียงท่าน
ใช่
ท่านพูดว่าอะไรอะครับ
ท่านบอกว่าคนหนึ่งซูดเนี่ย ท่านท่านดูแลอยู่ที่สามเหลี่ยมเบอร์มิวดา
ครับ
คืออยู่ที่อเมริกาเป็นแกนโลก
อืม
อีกคนหนึ่งอยู่อยู่ที่เคนยาในแอฟริกา เป็นสามเหลี่ยมเหมือนกัน
ครับ อืม
และอีกคนหนึ่งอยู่ที่ประเทศไทยเราเนี่ย อยู่ที่คำชะโนดอุดรธานี
ฮะอยู่อยู่บ้านเราประเทศไทย
ใช่ใช่ครับ
แล้วแล้วแล้วอาจารย์ถามอะไรเขาไหมฮะ
ถาม
ถามว่าอะไรฮะ
ถามเขาเขาเตือนมาเขาบอกว่าแกนโลกมันจะเคลื่อน แกนโลกจะเคลื่อน สองศูนย์หนึ่งสี่ สองศูนย์หนึ่งห้า แล้วมันจะเกิดอาเพศภัยพิบัติหนักมาก
ครับ
คนจะตายเยอะมาก แล้วก็จะมีโรคระบาด แล้วก็จะเกิดกาลียุค คนจะฆ่ากันเอง
แสดงว่าสิ่งที่อาจารย์เห็นคืออนาคต
ใช่ครับ
องค์ไหนเป็นองค์ที่ประทับอยู่ที่เมืองไทยครับ
อ่า ตอนนี้ที่ดูแลอยู่คือซูดครับ
ซูด
ใช่ครับ
แล้วทำไมชื่อของอาจารย์คือ เพอร์ซิอุสนะครับ
เขาเรียกผมแบบนั้น
อาจารย์บอกสิ่งที่อาจารย์เห็นคืออนาคตหรือหรือว่าได้ได้รับการเตือนมาคือเรื่องเกี่ยวกับอนาคต
ได้รับการเตือน ใช่ครับ
เล่าให้ฟังได้ไหมครับว่าจะเกิดเหตุอะไรในตอนไหนบ้างสิ่งที่อาจารย์เห็น
อ่า ที่ผ่านมาก็เตือน ไม่ว่ามีอยู่เรื่องหนึ่งคนก็หัวเราะบอกว่าไข้หวัดหมูระบาด
อ่ะตอนนั้นปีไหน
ปีปีนี้ครับ
ปีนี้
ใช่ครับ
ครับ
คนก็บอกมันไม่มีเพราะมีแต่ไข้หวัดนก
เออ
แต่คนข่าวออกเนี่ยหมูตายสองแสนตัว
อ่ะในที่สุดสวายฟลูหรือว่าไข้หวัดหมูก็ระบาด
นะ ใช่ครับผม
ซึ่งอาจารย์เห็นก่อน
เห็นก่อนครับ พูดออกทีวีด้วย
พูดออกทีวีก่อนฉะนั้นมีหลักฐาน
มีครับ มีหลักฐานหมดทุกอย่างที่ผมพูด
เอออ่ะหนึ่งละ
นะฮะ เรื่องที่สองก็คือเรื่องเครื่องบินของมาเลเซีย
เอ็ม เอส สามเจ็ดศูนย์
ใช่ครับอันนี้ผมก็พูดก่อนว่ามาเลเซียประเทศเลย
ครับ
ผมบอกเลยประเทศมาเลเซียเนี่ยจะมีคนตาย
เออ
แล้วหลังจากนั้นอีกอาทิตย์หนึ่งเครื่องบินหาย
อาจารย์พูดที่ไหนประโยคนี้
พูดในรายการครับ
ในรายการที่ตอนนี้ถูกระงับไปแล้ว
ถูกระงับไปแล้ว
แต่ว่าสามารถดูย้อนหลังได้ว่าอาจารย์พูดหนึ่งอาทิตย์ก่อนที่เครื่องบินหายว่าประเทศมาเลเซียจะมีคนตาย
ดูย้อนหลังได้ครับ ใช่ครับ ใช่ แล้วก็ผมก็พูดอีกว่าเข้ามิติ
เออ
แต่ทีเนี้ยเขาก็บอกมันเป็นไปไม่ได้ แต่ตอนนี้ก็ มีนักวิทยาศาสตร์มาพูดว่ามันเป็นการเข้ามิติจริง
เดี๋ยวกันเข้ามิตินี้เป็นแปลว่าอะไรนะอาจารย์
ๆคือหายไปเลยแบบไม่ไม่ไม่สามารถจะหาเจอได้ครับ
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว
เกิดขึ้นแล้วครับ
มีเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องใหญ่ๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตไหมฮะที่อาจารย์คิดว่า เป็นสิ่งที่ได้รับการเตือนมาแล้วกัน
ก็ที่ได้ได้รับการเตือนมาตลอดเวลาตั้งแต่ที่ฟื้นกลับมาก็คือเดือนพฤษภาคม
พฤษภาคมที่กำลังจะถึงนี้
ใช่ครับ
ครับ
คือเขาบอกว่าจะมีการ
ว่า
นองเลือดอย่างหนักมาก
อืม
คือเรื่องนี้ผมเคยพูดออกออกทีวีไปแล้ว และพูดบ่อยด้วย
อืม
แต่รายงานผมโดนโดนระงับ
มีวันที่ไหมครับในเดือนพฤษภาคมว่าวันที่อะไร
เอ่อ ตั้งแต่วันที่สิบเก้าครับ
จนถึง สิ้นเดือน
สิ้นเดือน
ในช่วงเนี้ย สิบกว่าวันนี้
ใช่ครับ
จะมีเหตุการณ์นองเลือดใหญ่มากนี่คือสิ่งที่อาจารย์ได้รับสาร
ได้รับสารมาจากข้างบนครับ
ครับ
แล้วผมก็พูดอย่างเงี้ยลักษณะเนี้ยมาตลอดในตอนที่ก่อนที่รายงานจะถูกระงับระงับครับ
มีมีเหตุมีเหตุผลอะไรไหมฮะเขาสารที่ได้รับมาเขาเขาบอกด้วยไหมครับว่าจะเกิดขึ้นเพราะว่าอะไร
อืมเขาบอกว่ามันคือกาลิยุค เขาพูดอย่างนี้เขาว่ากาลิยุค
อืม
ทีเนี้ยผมก็เลย
กาลียุคก็คือโกลาหล
โกลาหลถูกต้องแล้วพุทธพระพุทธเจ้าเราเนี่ยท่านทำนายเรื่องกาลิยุค
ครับ อืม
ในศาสนาพุทธเราเนี่ยมีการทำนายไว้แล้ว แล้วพอผมมาเจอยุคทองเนี่ยยุคทองคือยุคของของเทพทางทางกรีก
ครับ
ท่านก็ท่านก็บอกว่ามันมีจริงๆ
อืม
แล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆในสองปีนี้ ประเทศไทยก็จะเกิดกาลิยุค
อาจารย์ครับเวลาที่อาจารย์มองเห็นอนาคตเนี่ยมองยังไง
คือไม่ใช่ว่าเราเพ่งนะครับ
ฮะ
เวลามันมามันมาเป็นคลื่น
อืม
ถ้ามีกระดาษใบหนึ่งผมจะเขียน เขียนเป็นคลื่นเลยไม่มีไม่ใช่ภาษาแต่เป็นภาษาคลื่น
อืม ครับ
อ่านไม่ออกหรอกแต่ผมจะอ่านให้ฟัง
ตอนนั้นนี่หลับอยู่หรือว่าตื่นอยู่แล้วเขียนโดยไม่รู้ตัวหรือว่ายังไง
อ่ารู้ตัวครับแต่มือผมจะไปเอง
อ๋อ
ครับคือผมจะไม่ได้บังคับว่าต้องเป็นตัวอักษรตัวนั้นตัวนี้
ครับ
ผมจะปล่อยให้เขาเขียนของเขาไปเองเหมือนผมเป็นตัวผ่าน
อืม
พลังงานเข้ามาผมก็ผ่านผมผมก็เขียน เขียนเขียนเขียน
ครับแต่สังเกตเห็นอยู่แล้วล่ะว่าอาจารย์ถือคทาอันนี้คทาหรือว่าเคียวเกี่ยวข้าวหรือยังไงเนี่ยเราอยู่ในทุ่งนาอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อ อันนี้ครับอันนี้จริงๆมันก็เหมือนเกลียวจริงๆครับแต่จริงๆแล้วผมชื่อกทาพลอันนี้คือกทานะครับแต่ผมชอบเรียกกทาพลเพราะมันเป็นชื่อของผม
ครับ ครับผม อ๋อชื่อคุณพอดีครับผม
นะครับ คือผมเคยนิมิตว่าตัวเองเนี่ยเคยถือกทาอยู่อันนึง
อืม
แต่ผมยังไม่มีเมื่อก่อนแต่พอตอนนี้ผมสร้างได้เอง
อืม อืม
ผมคือได้ขึ้นโทรจิตมาผ่านผมแล้วผมก็เขียนสูตร
ครับ ฮะ
แล้วก็ออกแบบเนี่ยตามเนี้ย
อ๋ออันนี้คุณเป็นคนวาดเองหมดเลยเหรอครับ
ตาม ให้ลูกศิษย์ว่า
ครับ
แต่ว่าคือผ่านผ่านจากผมไปเหมือนเราส่งคลื่นให้เขาเห็น
ครับ
นะครับแล้วลายพวกนี้คือมันมาเอง
มีความหมายไหมครับ
มีครับอย่างเช่นอ่าผมยกตัวอย่างนี้โอม ก็สัญลักษณ์ของที่มือ
อืม เดี๋ยวโชว์กล้องนิดนึงนะฮะนี่นะครับสัญลักษณ์โอมนะฮะ
ได้ครับ ครับ ก็จะมีสัญลักษณ์หลายๆอย่างอันนี้ก็เป็นสายฟ้าพระนารายณ์
ครับ
สามเหลี่ยมของอียิปต์นะครับอันนี้สัญลักษณ์อะตอมอันนี้แอตแลนติส
ครับ
อันนี้หนึ่งสองสามอันนี้นกอมตะ
อืม
นะฮะอันนี้ก็จะเป็นพระอาทิตย์
อืม
ดวงดาวห้าแฉกพระจันทร์มันก็มีทุกอย่าง
ซึ่งภาพเหล่านี้เป็นภาพที่คุณคุณรับสารมา
ใช่ครับเหมือนว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฉันอยากจะให้จักรวาลมันรวมกัน
ครับผม
แต่ผมยังรวมไม่ได้หรอกแต่
ตายแล้วแล้วผมมาถืออยู่อันนี้อันนี้โอเคไหมครับคนอื่นถือได้ไหมครับ
ได้ครับได้ <laughs> ไม่เป็นไรครับคือผมแค่อธิบายฟังว่ามันเป็นของอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาอยากจะสื่อถึงสันติภาพว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังไม่แบ่งแยกนะ
ครับผม ครับ
มนุษย์อย่าแบ่งแยกตอนนี้เรากำลัง
อืม
ทะเลาะกันอยู่
อืม
นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เลยให้ผมสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาเหมือนว่า เป็นตัวบอกว่าเบื้องบนเขาไม่แบ่งแยกนะครับอะไรเงี้ยครับ
ครับ แสดงว่าสิ่งนี้นี่สั่งทำขึ้นมาเลยไหมฮะ
สั่งทำมาโดยเฉพาะครับ
แล้วมีสามารถเสกหรือว่าอะไรได้ไหมครับสำหรับคาถาอันนี้
ได้ก็ใช้รักษาคนก็ได้ครับ
อ๋อใช้รักษาคนก็ได้
ใช่ครับ แล้วคือจริง ๆ แล้วเนี่ยมันก็เหมือนเป็นเอกลักษณ์ของเราด้วยเราไปไหนเราก็ถือประจำกายเรา
ครับ อ
นะครับ มันก็เหมือนืว่าสิ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเหมือนสิ่งที่เกิดจากการปฏิบัติสมาธิเป็นนิมิตนะครับ
ม ครับ
แต่ที่เราทำขึ้นมาคือสัญลักษณ์ของสันติภาพ
อืม
คือตอนนี้มันไม่มีสันติภาพในโลก
ครับ
คือเหมือนสิ่งนี้คือเป็นสิ่งสัญลักษณ์ที่ให้คนเห็นว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาไม่แบ่งแยกนะแต่มนุษย์เราเนี่ยแบ่งแยกกันเอง
ครับ เออ
นะครับ
แม้ว่าจะดูเหมือนของมีคมก็ตามแต่จริงๆแล้วเป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพ
ใช่ครับ
แล้วคุณเดินไปไหนต่อไหนทานคงทานข้าวคุณก็เอาไปด้วยหมดเลยไหมฮะ
ไม่ครับ
อ๋อเฉ
เวลาช่วยคนเท่านั้น
เฉพาะช่วยคนเท่านั้น
ใช่ครับเป็นของสูงต้องบูชาไว้บนหิ้งพระ
ครับ
นะฮะครับ
ด้วยความสามารถพิเศษบรรดามีทั้งหมดเนี่ยบอกตามตรงนะ พระพุทธเจ้าท่านไม่ให้ราคาเลย